สวัสดีครับพี่น้องผมปอกกระทรวงเกษตรบ่าวนนท์นี่คือเก่าพี่น้องเอ้ยจังได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กระทรวงเกษตรบ่าวนนท์นี่เด้อ เออ บ่สิเฮ็ดคลิปอิหยังมากอะเป็นกำลังใจให้แน่เนาะครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักเงาะนะครับแต่ว่าบ่อนบักเงาะมันบ่ทันได้เป็นลูกเด้มันกำลังเป็นหน่วยเอ้ยโทษทีกำลังเป็นช่อดอกนะครับเราไปเบิ่งช่อดอกกันครับพี่น้องว่าสิสวยและงามปานใดเนาะครับพี่น้องไปไปกันเลย ครับพี่น้องนี่พาพี่น้องมาเบิ่งบักเงาะ คือเงาะตอนนี้ มันกำลังจะออกดอกนะครับก็นี่ก็คือช่อของเงาะนะครับไม่ใช่ยอดสะเดาเด้อบ่แม่นยอดสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ ดูมันจะคล้ายๆยอดสะเดานะลักษณะเดียวกันเลยผิดแต่ว่า ใบเขาจะแตกต่างกันนะครับอันนี้คือยอดเงาะนะครับเงาะกำลังจะออกดอกแต่ว่า บางสวน บางสวนเขาก็ได้ขายไปแล้วนะครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับ คือ ที่เขาขายไปมันก็ คือมันมันคือจะบอกว่าไงอ่ะมันมัน คือมันเป็นบ่พร้อมกันนะแม่พี่น้องบางคนเขาก็เร่งมันเกินไปอย่างเงี้ย เร่ง เร่งเหมือนเร่ง คือบังคับให้เขาออกลูกเร็วเกินไปอะไรประมาณนี้แต่ว่า ของผมเนี่ย ผมก็จะปล่อยแบบธรรมชาติ นะครับผมจะปล่อยแบบธรรมชาติคือผมจะไม่เร่งเขาเพราะปกติมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ นะครับ ประมาณนี้แหละที่จะออกดอกออกช่อเนาะแต่ว่าเพียงแค่ว่าฝนไม่ตกลงมาใส่เขาเท่านั้นเองนะครับคือช่วงนี้ฝนที่ระยองอ่ะไม่ตกเลยนะครับ ฝนอยู่สวนกับบ่ตกเลยพี่น้องเนี่ยก็ กำลังเป็นช่อดอกกำลังสวยเลย นะถ้าเป็นยอดผักกระเดาก็กำลังเก็บไปขายเนาะครับพ่อค้าแม่ขายก็กำลังต้องการเลยนะครับผมก็รู้สึกว่ามันจะสวยนะครับจะสวยจะงามอยู่พี่น้อง เนี่ยคือช่อสะเดานะเอ้ยโทษทีนี่คือช่อเงาะนะครับเงาะที่สวนเกษตรบ่าวนนท์เองนะครับพี่น้องกำลังเป็นช่องามครับพี่น้องช่อสวยๆนะครับ ช่อสวยๆงามๆ เนี่ยนะครับแต่ว่าเขายังไม่บานนะครับเขายังไม่บานต้องรอสักระยะหนึ่งอาจจะประมาณกลางเดือนกุมภา นะกลางเดือนกุมภาก็น่าจะบานพอกลางเดือนกุมภาบานเสร็จก็ คงจะใช้เวลาสักระสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะติดลูกนะครับเนี่ยงามบ่พี่น้อง ช่อเขาสวยครับช่อเขาสวย เนี่ย แต่ทีนี้พอช่อสวยเสร็จแล้วเนาะเราก็ต้องมารอลุ้นก็อีกว่า พอเขาเป็นดอกเขาจะติดลูกไหมนะครับซึ่ง อ่า รอลุ้นกันไปเรื่อยๆ แต่ละช่วงแต่ละช่วงนะครับ อันนี้ก็คือทำให้เขา ออกดอกได้แล้วนะครับ คือทำให้เขาออกดอกได้แล้ว เขาก็ออกดอกให้เราแล้วรู้สึกว่าจะเยอะมากเลยนะครับ นี่คือช่อดอกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าบางต้นก็จะยังออกไม่หมดนะครับ บางต้นยังจะออกไม่หมด คือ คือมันออกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันออกบ่พร้อมกันจังซี่นะ เพราะปกติเนี่ย อ่า อยู่สวนบ่าวนนท์นี่มันสิออกเป็นสองชุด สามชุดพุ่นเด้ ออกเป็นสามรุ่น อย่างสมมุติรุ่นนี้ออกแล้วก็ อ่า รุ่นอื่นก็ยังไม่ออกเงี้ย แต่พอมันบานมันก็จะไล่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 กัน แล้วเวลาเก็บมันก็จะเก็บไล่ๆกันงี้ มันก็สะดวกกับเรา แต่ถ้าเกิดว่ามันออกพร้อมกันมันก็ดี เราก็จะได้เก็บไปเลยนะครับ เนี่ยปก- ปกติแถวนี้จะออกก่อน สี่ต้นท่านล่างนี้จะออกก่อนนะครับ พอมาปีนี้ก็ ต้นนี้ก็ออก ปีที่แล้วต้นนี้ได้ไม่เยอะนะครับ ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ เพราะตอนนี้กำลังเป็นช่อดอกกำลังสวยเลย นะครับ กำลังสวยกำลังสวย เนี่ยครับ เนี่ยปี ปีที่แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ บางช่อออกแบบนี้นะครับ บางต้นก็จะเป็นแบบนี้ คือ แต่ว่ามันก็สิไล่ๆๆกันล่ะครับพี่น้อง มันแล้วแต่กิ่ง แล้วแต่กิ่งที่ว่ากิ่งไหนจะอุดมสมบูรณ์เนาะ เพราะแต่ละต้น คือบางต้น มันก็จะออกคนละ ซีก คนละซีกหมายถึงว่าซีกหนึ่ง อ่า รากหรืออะไรเขาอาจจะไม่สมบูรณ์ และซีกหนึ่งเขาอาจจะสมบูรณ์ก็จะออกก่อนประมาณนี้ครับ นั่นแหละ เนี่ยกำลังงามพี่น้อง คือจริงๆผมว่าจะฉีดยาให้มัน จริงๆอยากได้ฝนสักรอบนึง อยากได้ฝนโชยมาสักรอบนึงอะนะ คือเขาจะสวยมากกว่านี้ ถ้าเขาได้ฝนสักนิดนึง แต่นี่อากาศตอนเช้าตอนเย็นเหมือนจะตก แต่ก็ปรากฏว่าไม่ตก นะครับ แต่ถ้าได้ฝนมานี่สวยเลย แต่ถ้าส่วนไหนที่เขาบานแล้ว บานช่วงนี้นะ ถ้าฝนตกลงมาเขาก็ยิ่งจะสวยเลย เพราะไอ้ ช่อดอกเขาจะปะทุเป็นลูกพอดีเลย นะ แต่ของผมเนี่ย ถ้าฝนตกออกมาช่อดอกเขาจะยาวกว่านี้ จะยาวแล้วก็จะบาน ก็จะสวย บานเฮาเอิ่น บานเฮาเอิ่นหมอกเนาะ แต่ทางนี้เขาจะเรียกน้ำค้างนะครับ บานเฮาเอิ่นหมอก เออ หมอกน้ำค้างก็ตัวเดียวแหละ แต่ว่าการเรียกจะเรียกคนละอย่างกัน นะครับ เนี่ยสวยๆต่ำๆ ปีที่แล้วผมมาเก็บสิแหละครับ ผมมัน ยางเก็บเอา นะ ไม่ได้ปีน เพราะว่าเนี่ย เพราะมัน มันสูงไม่จากพื้นเท่าไหร่ พอมันเป็นรูปมันก็จะหย่อนลง ผมก็ต้องหาไม้มาค้ำมันอีกนะครับ มันก็ดี มันก็สะดวกกันคนละอย่าง เพราะว่า เงาะของผมมันจะไม่ ไม่สูง แต่ว่าต้นเขาจะใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดู ดูภาพไกลๆเนาะ นู่นครับต้นเขาจะใหญ่ต้นเดียวนะนี่นี่คือต้นเดียวนะ ไปนู่น ต้นเดียว คือเก็บได้ถ้ามันเป็นถ้าเป็นลูกจริงๆอะนะ ก็ประมาณต้นละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบโลเท่าที่ผมชั่งนะ แบบแต่ว่าไม่ได้รวมทั้งหมดนะครับก็คือ อ่า อันไหนสุกผมก็จะทยอยเก็บไปก่อนแต่ว่าอันนี้พูดถึงรวมๆก็จะได้อยู่ประมาณนั้นเท่าที่ผมชั่งนะครับ บางทีก็เก็บบางวันก็เก็บสองต้น ก็โอเคละเอาไปส่งตลาดคือตลาดอะถ้ามาสายก็คือลูกค้าเขาไม่อยู่แล้ว ประมาณถ้าเก้าโมงสิบโมงนี้กำลังดี นะครับพ่อค้าแม่ขายก็กำลังมาแต่ส่วนมากเงาะมันก็เก็บลำบากนะครับก็จะอยู่ประมาณสิบเอ็ดโมงบ้างอะไรบ้างซึ่งมันจะไม่เหมือนเก็บพวก มะยงมะปรางนะครับมะยงมะปรางจะขายได้ทั้งวัน แล้วก็พ่อค้าแม่ขายเขาก็จะรับขายได้ทั้งวันเพราะว่ามะยงมะปรางมันไม่เหี่ยวแล้วอย่างเขาเก็บเขาก็จะเก็บแบบ แบบไม่สุกมากนะครับแต่เงาะเนี่ยเขาต้องเก็บแบบสุกพอเก็บสุกแล้วถ้าสายมาเงาะเขาก็จะเหี่ยวพอเหี่ยวเสร็จก็จะบอกว่าเป็นเงาะเก่าซึ่งก็ เอาใจลำบากกับพวกแม่ค้านะครับ แล้วเขาก็จะกดราคาเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำ ทำออกไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ออกเป็นดอกเป็นยอดมาแต่ว่ามันก็จะมีช่อดอกออกมาด้วยนะครับ ก็สลับเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันไปนะครับก็จะประมาณนี้ เห็นบ่พี่น้องช่องามงามครับพี่น้องว่าเป็นสะเดา ที่ไหนได้เป็นช่อเงาะ เนาะ โอเคยังไงฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปดอกเงาะก็เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งซ้ำนี่ซะก่อนนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ